ค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อให้โชคให้หมานให้เงินล้านมาถึงให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจักสี่ทีห้าทีเด้อพี่เด้อ อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะเอามาเลยเจ้าค่ะ สถานีบุญพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์เปิดแล้ว คุณพี่จ๋าแบงค์เดียวใบเดียวนะจ๊ะ ช่วยกันติดช่วยกันแต่งเมื่อวานเกือบถึงยอดเหลือสองเมตรคุณแม่สาธุขอบพระคุณมากๆนะแม่นะ ขอบพระคุณมากๆนะพี่นะ ขอให้เฮงเฮงปังปังกระตังเต็มกระเป๋ามีเงินใช้มากกว่าเก่าเป็นสิบเท่าร้อยเท่านะจ๊ะ โมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ เข้ามาเลยจากก่อนเข้าโบสถ์ ก่อนเข้าโบสถ์เชิญมาด้านนี้เจ้าค่ะมาผายมาโปรดคน มาอีกแล้วยี่สิบบาทคุณพี่คนสวยสาธุขอให้ รวยนะจ๊ะ เอามาอีกแล้วยี่สิบบาทคุณพี่เชิญด้านนี้เลยจ้า เอาเงินใส่ถุงเลยนะ จะได้มีเงินถุงวินถังมีพัฒนา ขอให้กลับไปสักยี่สิบล้านเด้อเอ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 อ โมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ๊ะ สาธุ ให้สวยกว่าเก่าให้สาวกว่าก่อนเด้อพี่เด้ออ้าวสาธุ นะเข้ามาเลยจ้ะคุณพี่ขอแค่ใบเดียวคุณพี่รูปหล่อคุณพ่อรูปงามเออเดี๋ยวตอนกลับมาติดด้วยกันก็ได้คุณพี่เข้าไปก่อนเนาะแหวกม่านเงินม่านทองเข้าไปเลยให้พระเจ้าแผ่นดินลูบหัวเด้อให้พญาครุฑปัดเป่าล้างอาถรรพ์ออกไปจากชีวิตดวงจิตดวงใจ เอาผ้ายัน ใครถ่ายรูปเช็คอินแล้ว มารับน้ำมนต์ ก่อนกลับก่อนกลับ ก่อนกลับมารับน้ำมนต์ทางนี้นะ ดาวพุทธมนต์มีให้มีแจกทุกคนทุกท่านเลยมีเพียงพอแน่นอนอาจารย์บอลเอามาเพิ่มให้ด้วยเข้ามาเลยว่างแล้วคุณพี่เจ้าขา ตอนนี้ว่างแล้วเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ เชิญขอแค่แบงค์เดียวใบเดียว อนุโมทนาแม้ตรงนี้หยิบได้เลยนะ แม้ตรงนี้หยิบได้เลยนะเจ้าค่ะเรียนเชิญเจ้าค่ะคุณพี่มาแล้วสุดหล่อ เออช่วยกันติดหน่อยเร็วหนึ่งแบงค์หนึ่งใบ สาธุโมทนาบุญนะช่วยติดช่วยแต่งเลยจ้ะสาธุให้ครับไปสักยี่สิบล้าน
มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สาธุโขโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ
นะบางคนบางท่านก็ไปชมวิวไปเที่ยวปั่นจักรยานล่องอ่างเก็บน้ำเสร็จสับแล้วถึงได้มาทำบุญนี่ก็มีอยู่เยอะแยะมากมาย
อ้าว บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะบุญทางการกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ทำแทนกันไม่ได้
นะเพราะว่าวัดของเรานี่ติดอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว
ถ้าอยากได้ต้องทำเอาเอง สุภาษิตอีสานโบราณเพิ่นกว่า
นะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนี่ไปเที่ยวก็ไปไปมามาก็อย่าลืมกันแล้วกันนะจ๊ะว่างเว้น
อันว่าบุญบุญนั่นบ่แม่นแนวกันแดด มันบ่แดดออกได้คือจังไม่พาจาง
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะมา
คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มผู้ใดอิ่มกะอิ่มหน่อยผู้กินแพ้บัดอิ่มหลาย
เข้ามากราบหลวงพ่อหลวงตาพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูพิสุทธิ์ ที่ธรรมมงคลการเจ้าอาวาสวัดเขายายเที่ยงเหนือ
เพราะฉะนั้นอยากได้คำหน้าขำหนอ
เมื่อท่านก็ การงานทอดผ้าป่าทอดกฐินเมื่อไหร่
อยากได้
มาแต่บ้านเรียกว่าจะมาปิดทองลูกนิมิต ลูกเอกเสกประสาทงามอภาสมาเฉลิมเสริมสถานเป็นนิมิตยนตาสาธุการทำการงานบุญพิธีผูกสีมาเกิดชาติมาบุรพายก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกล นี่ บรรดาพี่น้องเลยก็ทุกท่านทุกคนแหละ
ทองนะ
ลูกผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานพ่อแล้วเนาะ
ติดแล้วกันไปตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเอาเป็นสูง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 แค่ไหนก็ได้เออ
นะ มาปิดทองลูกที่สองหน้าโบสถ์แล้วเลี้ยวขวาเดินตรงเข้ามาเลยจ้ะลูกนิมิตลูกที่สามทิศอาคเน
จะติดต่อกันเลยจ้ะ ติดต่อกันเลย
ย์
อ่ะ
ขอให้เทวาประสิทธิ์พิสมัยนี่คือพรในลูกนิมิตลูกที่สามนะจ๊ะ
ติดต่อกันไม่ใช่ผม เอาเงินมาต่อนะ เอาความจริงมาต่อความดีเอาบุญมาต่อบุญ
อย่าลืมแวะนะจ๊ะคุณแม่ แวะบูชาสังฆทานได้จ้ะนะ
ร่ำรวยกัน
ทำบุญสังฆทาน ตั้ง ตั้งนะโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สาธุ
สาธุโน
ขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะจ๊ะขอให้สุขภาพแข็งแรงตอนกลับแวะมานะแม่นะ
โอ อิมานิ
จะก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะมาได้เลยสงสารโฆษกสงสารกรรมการ
โบสถ์สวยงามมากครับ วัดเขายายเที่ยงเหนือครับ
สงสารวัดเขายายเที่ยงเหนือของเราโอ้
ตายะ
ยยังไม่ถึงยอด ของเราอธิษฐานลูกชายขอศรัทธาด้วยกันนะกรรมการดูด้วยนะจ๊ะ
พับประเคนเลยพับประเคนเลย
ทันหรือเปล่า
ประเคนแล้วเอาน้ำมากรวดเลยนะครับเอาน้ำมากรวดเลยน้ำขวดอยู่ด้านหลังนะครับ
โมทนาสาธุนะ เหลือสามองค์
นี่ครับคุณแม่พ่อน้ำขวดอยู่ฝั่งโน้นนะครับน้ำขวด
โมทนานะ คนไหนติดหนึ่งร้อยบาทบอกพระอาจารย์ด้วยนะพ่อท้าวเวสสุวรรณ
นี่เขาเรียกว่าทำบุญกันให้ครบจบกันให้ถ้วนนะครับเนาะ
แผนกแจกวัตถุมงคลอยู่ไหน
เราได้กรวดน้ำด้วยนี่เราทำบุญครบเลย
อ่าเหลือสองคนสองท่านแล้วนะ
ทำบุญตามประเพณี
ก็
พระป่า
ไทยเรา
วันนี้วันดีครับผมก็เลยมาเที่ยวที่เขายายเที่ยง
ลอยฟ้าของเราเนี่ย เชิญเลยเจ้าค่ะแม็กอยู่ตรงเก้าอี้นะจ๊ะ
แล้วก็ ได้มาทำบุญ
คุณพี่เจ้าขา
ทำบุญแล้วก็จะไปที่อ่างเก็บน้ำ
รวมด้วยช่วยกันนะวนกลับมาคุณพ่อ วนกลับมาได้ นะเส้นไหนสายไหนได้หมดเลยนะ นะเส้นไหนสายไหนได้หมดเลย สาธุขอโมทนาบุญด้วยนะบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง อ้าวเข้ามาเลยชุดต่อไปคนไหนถ่ายรูปแล้ว คุณแม่คุณพี่คุณนายคุณตาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะครับขวามือไปบูชาเสร็จแล้วก็มาถอดรองเท้าด้านนี้เนาะบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสียก่อนจ้ะแล้วมาถอดรองเท้าด้านนี้นะครับ เอาก่อนเข้าโบสถ์คุณพี่รูปหล่อเชิญเลยเจ้าค่ะช่วยกันติดช่วยกันแต่งคุณพี่เอาติดเลยจ้าติดเลยครับ สาธุขอโมทนาบุญด้วยนะ
ลายมือ
โมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะช่วยกันนะจ๊ะก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะมาได้เจ้าค่ะ
คุณหมอ พอแล้วแค่นั้นแหละไปติดติดมัดเลย
จ้า ก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะมาได้นะจะยื่นแม็กให้เลยนะกรรมการคนสวย
ต้นใหญ่ไหมสูงสูง
ยื่นแม็กให้เลยจ้านักศรัทธามาแล้วเอาเข้ามาเลยจ้า สาธุขอโมทนาบุญนะ
ไปมาทางนู้น ไหน
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันช่วยด้วยเจ้าค่ะคุณพี่เจ้าขา ก่อนจะกลับแวะมานะ แวะมานะพี่นะรออยู่นะ วัดยังรอคุณบุญยังรอท่านคณะกรรมการยังรออยู่อนุโมทนาหยิบได้เลยเจ้าค่ะ ติดเส้นไหนสายไหนก็ได้นะจ๊ะ
นี่ ใครจะดูเลข
จ้ะติดเส้นไหนสายไหนก็ได้นะจ๊ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีครับตั้งใจมาเที่ยวเขายายเที่ยง ได้ทำบุญด้วยครับก็พอดีวัดเขายายเที่ยงเหนือเขามีงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตก็ถือโอกาสได้ทำบุญใหญ่ครับก็เป็นสิริมงคลครับ ทางวัดฝากประชาสัมพันธ์นะวันนี้ยังทันอยู่นะผมลงวันที่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายพอดีก็ ก็ อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถไปร่วมทำบุญกับทางวัดได้ฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็ถ้าใครทำบุญปิดทองครบเก้าวัด เขาถือ อ่าเป็นความเชื่อว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า <laughs> ก็นั่นแหละครับคือความเชื่อก็ แล้วแต่ศรัทธาและความเชื่อครับการทำบุญไม่บังคับกันครับเชิญครับที่วัดเขายายเที่ยงเหนือครับผม